ไม่ว่าจะสูงแค่ไหน จะไปถึง ไม่ว่าจะสูง นะ เล่นของสูงครับไอ้โรมอะ ตีวัวกระทบคาด เล่นสนุกเกอร์กระทบชิ่ง นะครับไปรับลูกไอ้หงอกเจียม ว่าศาลเนี่ย มีใบสั่งศาลมีบงการ มีคนชักใยอยู่เบื้องหลังเอาง่ายๆพูดภาษาชาวบ้านก็คือ มันต้องการที่จะโจมตีสถาบันนั่นแหละครับ ไอ้หงอกเจียมฮะ นะ ศาสดามันเนี่ยศาสดาหงอกเจียมมันเนี่ย นะครับ ปั่นข่าวเฟกนิวมาตลอดเวลา เกี่ยวกับสถาบันมีข่าวลือสถาบันจะตั้งอย่างนั้นอย่างนี้ นะครับ หลอกไม่รู้กี่หลอกต่อกี่หลอกไอ้พวกสามกีบมันก็เชื่อเอาเชื่อเอา มันเชื่อศาสดาหงอกเจียมมัน นะครับนี่ฮะ ไอ้สสโรมก็รับลูกมาบอกจะสั่งศาล ให้มาชี้แจงหน่อยสินะมีข่าวลือมาเนี่ยจากหงอกเจียมมาเนี่ย ทำไมไม่ให้ประกันมีใบสั่งจากสถาบันหรือเปล่า นี่ รับลูกกันมาเป็นทอดๆครับ ไอ้พวกสามกีบในโซเชียลก็นะก็เป็นแบบว่ารับลูกต่อว่าโอ้โหคนสั่งการตัวจริงนู้นสถาบัน เนี่ย นะครับเขาเรียกว่าตีวัวกระทบคาดสร้างความชังให้สถาบันไปอีก นะครับ นี่ฮะมันทำเป็นขบวนการ นะจุดประสงค์มันแค่ต้องการที่จะตีวัวกระทบคาดตีสนุกเกอร์กระทบชิ่งไปถึงสถาบันแค่นั้นแหละ นี่มันก็ยังดึงดันครับไอ้โรมฮะ นี่ขนาดทั้งรองประธานสภาเขาก็ออกมาชี้แจงบอกว่าเฮ้ยมันทำไม่ได้ ไม่ใช่ว่าเป็นสสและจะใหญ่คับฟ้า และจะใหญ่เรียกคนนั้นเรียกคนนี้จะเรียกศาลมาชี้แจงนี่มันทำไม่ได้ นะ ขนาดอดีตผู้พิพากษาเขาก็ยังออกมาบอกมาเตือนเลยว่า เอ้ยไปอ่านกฎหมายมาใหม่นะ ไปอ่านกฎหมายมาใหม่ มันเรียกมาชี้แจงไม่ได้ นะครับนี่ถ้าอ่านไม่ออกเดี๋ยวแอดมินจะอ่านให้ฟังนี่ เขาก็ยกข้อกฎหมายมาห้านี่ เดี๋ยวอ่านให้ฟังนะฮะ เดี๋ยวอ่านไปพร้อมกันก็ได้ การ นะ เรียกเอกสารจากบุคคลหรือการเรียกบุคคลมาแถลงข้อเท็จจริงนะตามวรรคหนึ่งมิให้ใช้บังคับแก่ผู้พิพากษาหรือตุลาการที่ปฏิบัติตามหน้าที่หรือใช้อำนาจในการกระบวนพิจารณา พิพากษาอรรถคดีหรือการบริหารงานบุคคลของแต่ละศาล นะครับมาตรา118การพิจารณาพิพากษาอรรถคดีเป็นอำนาจของศาลซึ่งต้องเป็นดำเนินการให้เป็นไปตามกฎหมายในพระปรมาภิไธย นะพระมหากษัตริย์ ผู้พิพากษาและตุลาการย่อมมีอิสระในการพิจารณาพิพากษาอรรถคดีตามรัฐธรรมนูญกฎหมาย ให้เป็นไปโดยรวดเร็วเป็นธรรมและปราศจากอคติทั้งปวงนี่ครับ นี่เขาก็บอกว่า เขาย่อมมีอิสระในการ พิจารณาคดีแปลเป็นภาษาชาวบ้านง่ายๆนะฮะแล้วก็ไม่สามารถไปเชิญเข้ามาได้ด้วยเนี่ยตาม นะ ข้อกฎหมายเนี่ยนะฮะ ไปอ่านมานะครับมันก็ยังดื้อดึงอ่ะดื้อรั้นบอกเอ้ยเชิญได้เชิญได้ นะยืนเป็นกระต่ายขาเดียวบอกเชิญได้เชิญได้ดิได้อยู่แล้วทำอะไรก็ได้ นี่ถ้ามันจะเชิญสถาบันได้มันไม่เชิญไปแล้วเหรอเนี่ย มันใหญ่โตขนาดเนี้ย นะครับ นี่เป็นสสนะ นี่ก็เป็นสสนะคิดสภาพเอาครับถ้ามันได้เป็น ไอ้พวกนี้ได้เป็นรัฐบาลได้เป็นนายกรัฐมนตรีมันจะทำขนาดไหนฮะ ลองคิดดูสภาพเอาแล้วกันนะครับ นี่แค่ได้เป็นกรรมาธิการสสเนี่ย โอ้โหใหญ่โตครับประเทศเหลือเกินเชิญคนนั้นเชิญคนนี้มา โอ้โห ดึงดัน ที่จะเชิญศาลมาให้ได้นั่นนะ ตีกิน นะครับโยงสถาบัน นะ แค่นั้นแหละไอ้พวกนี้ นะครับ สมองที่จะตีวัวกระทบชิ่งตีวัวกระทบคาดไปสถาบัน นะ
My Cooking Romance Cafe โทร 096 262 9644
ลำแต่ลำว่า ยายปินลาบคั่วโทร 080 296 9956
สีพันวาภูเก็ต สีพันวาภูเก็ต รีสอร์ทสุดหรูรีสอร์ท5ดาวโรงแรมของคนมีระดับรีสอร์ท ของคนรักสถาบันสีพันวาสีพันวาเท่านั้นพักแล้วมีความสบายใจพักแล้วมีความสุขพักแล้วมีความโอ้โหสบายใจมากๆสีพันวาภูเก็ตเท่านั้น